ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ครอบครัวโรดริเกซ ซึ่งถูกล่อลวงด้วยข่าวลือเรื่องดินแดนแห่งโอกาสใหม่ออกเดินทางจากบ้านของพวกเขาในกรุงมาดริดไปยังอาณานิคมอเมริกาอันห่างไกลของสเปน ความตื่นเต้นและความเข้าใจปะปนกันเมื่อพวกเขาจินตนาการถึงชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในคำสัญญาทองคำของโลกใหม่ ด้วยความฝันถึงความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ที่ขับเคลื่อนการเดินทางของพวกเขา พวกเขาจึงเริ่มต้นการเดินทางที่ทรหดข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่โหดร้าย การผจญภัยของพวกเขาเต็มไปด้วยอันตรายในขณะที่ทะเลที่วุ่นวายได้ทดสอบความกล้าหาญของพวกเขาเหวี่ยงเรือไปมาปล่อยให้ครอบครัวยึดติดกับความหวังและคำอธิษฐานของพวกเขาการต่อสู้กับพายุและสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลครอบครัวนี้ต้องอดทน โดยได้รับแรงผลักดันจากความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของพวกเขาที่จะไปถึงดินแดนแห่งความร่ำรวยในตำนาน เมื่อไปถึงชายฝั่งของโลกใหม่ พวกเขาได้พบกับถิ่นทุรกันดารที่ไม่เคยมีมาก่อน ป่าเปลี่ยวหนาแน่นกระซิบความลับโบราณในขณะที่ครอบครัวเดินทางข้ามทุ่งหญ้าแพรรีที่เต็มไปด้วยชีวิตอันตรายแฝงตัวอยู่ทั่วทุกมุมเมื่องูพิษเลื้อยผ่านหญ้าและมีภัยคุกคามจากชนเผ่าอินเดียนที่ชั่วร้ายปรากฏอยู่แต่ไกล